มูลการลงทุนกับทางด้านคุณกัจจัง หรือว่าคุณชัยยศจิวังกุลผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วต้นต้นเดือนคุณกัจจังก็แนะนำ Advanc เดี๋ยววันนี้มาอัปเดต Advanc คุณกัจจังกับพี่ม่อนกันนะ ว่ามุมมองคุณกัจจังจะเป็นอย่างไร แล้วก็คำถามพี่ม่อนเกี่ยวกับ Advanc จะเป็นเช่นไร นักลงทุนตั้งใจฟังกันนะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณกัจจังค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่ม่อนสวัสดีคุณครับ
ดูสายตาพี่สิกระจังเสร็จพี่แน่เลย <laughs> อ่ะเรื่องราวของตลาดหุ้นช่างมันเดี๋ยวไปเจาะหุ้น Advanc ก่อน หุ้น Advanc เนี้ย
ครับผม
ตอนพี่ม่อนมาเดพี่ม่อนทำข้อมูลตรงนี้อยู่พอดีเลยนะ
ครับ
หุ้น Advanc <laughs> ราคาเป้าหมายนี่เยอะเหมือนกันนะนักลงทุนพี่น้องนักลงทุนไทยทุกท่านฮะ Advanc นี่พี่ม่อนสงสัย มันจะเป็นน้องๆเดลต้าอย่างไร อ่ะพี่กัดเชิญค่ะ
ไม่ถึงขนาดน้องๆเดลต้า <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าค
อ้าวแต่ Market Cap เขาจะล้านล้านเท่ากันแล้วนะ
ือสัปดาห์ที่ อ๋อ
น้องไม่ล่ะเออพี่ว่าน้องนะ
โอเค ถ้าถ้างั้นก็พอได้ครับแต่ว่าสิ่งอ่าสัปดาห์ที่แล้วที่มาแนะนำ
ค่ะ
Advanc เนี่ยเพราะว่าถ้าจำกันได้คือหุ้นมันขึ้นมาเยอะแต่ Advanc เนี่ยไม่ขึ้นอ่าไม่ขึ้น
อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละอืม
นานอ่าเพราะฉะนั้นผมตั้งแต่สัปดาห์ก่อนผมว่าเออถือรอนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของงบ คิว สาม เนี่ยก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคือไม่ได้แบบแย่ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า
ใช่อืม
ทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยมองกำไรไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง
อืมหุ้น Advanc ทำไมสงสัยอ่ะขอดูนิดนึง <laughs>
อ่านี่เป็นกำไรของตัว Advanc นะครับก็คือโดยปกติเนี่ยมันจะเขาจะกำไรอยู่ประมาณสัก
Advance
แปดพัน แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพัน เนี่ยส่วนใหญ่เออนะครับแต่ว่า
อืม
เมื่อไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะครับซึ่งไตรมาสสามเนี่ยทางนักวิเคราะห์ทางกรุงศรีเราเนี่ยนะก็มองไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็คือมันเติบโตขึ้นไปอีกอ่ามันขึ้นไปอีกอ่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าเออด้วยราคาที่มันยังไม่ไปนะครับแล้วหุ้นบวกมาแรงผมก็ไม่อยากให้ไปไล่ราคาตัวอื่นผมก็เลยมองว่าเออหาหุ้นที่มันยังไม่ไปแล้วเก็บเก็บกันไว้นิดนึงนะครับเพื่อรอจังหวะรอรอบในการวิ่งนะครับเออก็ก็โชคดีนะครับว่ามันเออมันมันก็วิ่งได้ในช่วงประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วพี่แคทมองมันยังไงตัวเนี้ยฮะคือว่า
ก็แนว
เอ่อ upside ราคาที่นักวิเคราะห์ให้เป้าหมายเอออ่าอ่า
อ๋อโอเค ได้ครับก็ตรงนี้เนี่ยราคาพื้นฐานเนี่ยให้ไว้สามร้อยห้าสิบ
อืม
อืมสามร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้านี้แล้วนะหน้าหน้านี้เดี๋ยวผมเอาออกแล้วนะ
<laughs>
ให้ให้ดูก่อนว่าเออเรา forecast ว่า
ราคาของ
คิว หนึ่ง มาดี คิว สอง ดีแล้วก็
ค่ะ
คิว สาม โตต่ออ่ะโอเค สามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับตัวราคาพื้นฐาน
อ๋อ Advance เป็นราคาที่สูงสุดของตลาดหรือเปล่าคะของกรุงศรี
ยังครับยังครับ
เออมีใครให้สูงสุดอีกไหม
มีนะแต่ว่าผมพอดีผมไม่ได้ไปเข้าผมไม่ได้เข้าไปดูตัว
เท่าไหร่
consensus
อ๋อค่ะคอนเซนซัสนักลงทุนไปดูจริงๆแล้วก็รู้แหละ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องต้องหาต้องหาก่อนครับ
แต่รู้รู้รู้นักลงทุนลองแล้วไปดูทำการบ้านกันหน่อยนะครับเมื่อวันก่อนพี่ม่อนก็ทำมาให้นักลงทุนในพี่ม่อนมันเดย์ไปแล้วนะฮะนี่คือหุ้นประเทศไทยนะฮะสองปีสามปีตั้งแต่หลังโควิดเดลต้าเป็นหุ้นประเทศไทยนะฮะนักลงทุนต่อจากนี้มันใช่หรือไม่ใช่สามร้อยห้าสิบกับสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบอ่ะก็จังสามร้อยหกสิบค่ะ
อ่านี่นะ สูงสุดสามหกห้าครับนี่
อืม
สูงสุดสามหกห้า
ค่ะ
อ่าของผมก็กลางๆ
เฉลี่ยฮะ
เฉลี่ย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 อยู่สามสามหก
มัธยทาน
สามสามหก
มัธยทาน
ข้อมูลแล้วอ่านแล้วงง
<laughs> โอ้ภาษาไทยพูดยากอ่ะอืม
เฉลี่ยสามสามหกครับ
นี่คือหุ้นประเทศไทยนะฮะทุกคนอืมสามหกห้าเฉลี่ยสามสามหกก็ถือต่อใช่ไหมฮะพี่กัสถ้าคนไม่มีจะ
ใช่
เล่นตรงนี้ได้ไหมฮะ
ผมว่าไม่มีตรงนี้น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาแนะนำกันนะเนาะมันเป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมนะแต่วันนี้มันเบรกแล้วเห็นไหมครับมันเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นจังหวะซื้อตามได้นะครับแต่ว่าโอเคแหละต้นทุนอาจจะแพงไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่โดยรวมก็โอเคไม่ได้ไม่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 ได้มีอะไรที่ที่จะน่า
อืม
concern อะไรนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะดูแนวรับประมาณสักสองเก้าสี่ประมาณนี้ก็ได้ครับเป็นแนวที่เขาเบรกขึ้นมาครับ
ค่ะ ตรงนี้ยังได้อยู่นะ
ยังได้อยู่ได้ครับ
แล้วคนเล่นฟิวเจอร์ดีไหมหรือว่าคนเล่นบล็อกเลิก
ผมว่าตัวนี้ฟิวเจอร์จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาแนะนำเนี่ยมันนิ่งตลอดเลยนะเนี่ยเออมันไม่ไปฟิวเจอร์จะยากนิดนึงนะผมว่าถ้าจะเล่นเล่นเป็นหุ้นดีกว่าถือได้รอรอบอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่า
เล่นอะไรเป็นยังไง ค่ะ ไม่ไป อืมอืม อืมอืมค่ะค่ะมันไม่ยอมไปนั่นเองนะฮะ
มันไม่ใช่แบบหุ้นมาเก็งกำไรจี๊ดจ๊าดอ่ะเออมันเป็นหุ้นแบบหุ้นซื้อถือถือหน่อยอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม อืม ต้องถือ อืมอืมแต่เวลามาก็สี่บาทห้าบาทกระตุกทีนะ
อ่าใช่เวลามาก็เออยิ้มอะไรเงี้ย
เออกระตุกแทงใหญ่ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อืมอ่ะนักทุนอยากกินแท่งใหญ่ๆก็ต้องถือกับเขานั่นเองนะฮะสำหรับ Advance
ครับเดี๋ยวรอนิดนึงครับ
อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรอันนี้พี่ถามบี้ขยี้จากเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันนะนะคุณคุณกระจ่างนะค่ะ
ครับผม คือสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยก็อยากจะหาหุ้นตัวอื่นนะแต่ว่าคือคือต้องบอกคือผมมองตลาดแล้วผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
คือวันนี้บวกบวกมา สามสี่ วันแล้วอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่านักลงทุนเนี่ยได้สังเกตตัวนี้กันหรือเปล่า
อืม
ตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนหุ้นที่บวกกับจำนวนหุ้นที่ลบ ขยายให้ดู
ค่ะ
อ่ะอย่างวันเนี้ยบวกขึ้นมาเจ็ดจุดแต่หุ้นบวกเนี่ยมีอยู่ร้อยหกสิบ
อืม
แต่หุ้นลบเนี่ยร้อยแปดสิบ
ค่ะ
หุ้นไม่ไม่ไปไหนเลยอยู่สองร้อยสามสิบกว่าตัว มันแสดงให้เราเห็นว่าเอ๊ะไอตัวที่บวกมาเจ็ดเจ็ดจุดเนี่ย
อืม
มันถูกขับเคลื่อนด้วยบางตัวหรือเปล่าบางกลุ่มบางตัวหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ขณะที่ตัวอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยไปเลย
ค่ะ
เนาะเออเพราะนั้น เนี่ยแหละฮะมันก็เลย ถ้าจะหาตัวใหม่ที่มัน ที่มัน ถือแบบสบายใจสบายใจด้วยอืม
อืม
ก็อาจจะมีพวกกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มหนึ่งอ่า อาจจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มหนึ่งอ่านะครับก็อาจจะเป็นพวก
ค่ะ อ๋อ
GPSC พวกนี้ได้อยู่ เออ
ค่ะ
ทำไมถึงมา GPSC เพราะ GPSC มันลงมาพักฐานรอบนึงแล้ว นะครับก็
อันนี้คุณแนะนำด้วยหรือเปล่าคะ?
อาจจะ ก็ได้ครับเป็นเป็นแนะนำเลยก็ได้ครับสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าธีมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวดอกเบี้ยแม้ว่ากนง.เมื่อวานเนี่ยจะคงดอกเบี้ยแต่ว่าแนวโน้มน่าจะลงในช่วงเดือนธันวาคม
อืม ค่ะ
นะครับอ่าเพราะนั้นตรงนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะได้ประโยชน์จากจากเรื่องของตัวการลดดอกเบี้ยลงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นหุ้น
อืม
อ่าเขาเรียกเป็น ดอกเบี้ยลอยตัว เอ่อพอดอกเบี้ยลงก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของงบ
ค่ะ อืม
คิว สาม นะครับของตัว GPSC เนี่ย นะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้น่าจะออกมาค่อนข้างดี นะครับมีสองประเด็นนะสำหรับตัว GPSC นะครับก็คือหนึ่งเลยมันมีกำไรพิเศษนะจากการขายหุ้น Avada นะครับที่อินเดียออกไป นะครับสองนะครับคือเรื่องของตัว การที่เขาไปถือหุ้นเขื่อนไซยบุรี ซึ่งตอนนี้มันพอดีเป็น
อืม
high season นะครับเพราะนั้น คิว สาม เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโต นะครับก็ตรงนี้ราคาพื้นฐานให้ไว้สี่สิบหกบาท
อืม
อืมก็ต้องหาหุ้นกลุ่มที่มัน safe นิดนึงนะครับพี่มอนคือถ้าถ้าสังเกตดีๆผมจะพยายามหาหุ้นที่มันยัง เขาเรียกเป็นไม้แรกๆหรือว่ามันเพิ่งเริ่มขึ้นมากกว่ามากกว่าจะไปไล่ราคาแบบพวก ถ้าถ้าพูดถึงนะเอาแบบที่เอาเล่นกันมันๆก็ต้องอิเล็กทรอนิกส์อะช่วงนี้
อือ ๆ อันน่าจะ
เออแต่ว่าแบบนั้นมันมันโหนเนี่ยเออมันไม่ไหวใช่
อืม
เพราะนั้นก็เลยพยายามหาหุ้นที่มันดู safe safe แล้วก็งบน่าจะยังดีอยู่อะไรเงี้ยเอามาให้แนะนำนะก็
อืม
Advanc เนี่ยสบายใจ นะครับ
ค่ะ
ก็ยังแนะนำถือต่อได้ใครที่ถืออ่าซื้อจากสัปดาห์ที่แล้วต้นทุนต่ำๆว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะส่วนสัปดาห์นี้ก็อาจจะมองเพิ่มเป็น
อือ
GPSC นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเห็นข่าว ที่บอกว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานท่านใหม่เขาเตรียมที่จะผลักดันพวกโครงการโรงไฟฟ้าโอ้โหเรียกว่าเยอะมากนะ พี อะไร พี ดี พี
แล้วจะทำได้เหรอสี่เดือน
อ่าตัว โซล่าอะไรพวกเนี้ยเออมันเยอะจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืมอืม
กลุ่มโรงไฟฟ้าก็น่าจะก็จะได้น่าจะได้อานิสงส์แหละเนาะ
อืมอืมจะทำได้จริงเหรอออกออกพูดพูดไปอะ
ผมก็ยังกลัวๆอยู่นะว่ามันเวลามันเวลามันกระชั้นน่ะมันสี่เดือนเองเนาะมันมันไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหน
<laughs> ใช่ใช่เออเออ สร้าง story อ่าหุ้นก็กระตุกขึ้นมา
อ่าไม่ไม่ไม่รู้นะอันอันนั้น
ค่ะ
story หรือเปล่าอะไรเราไม่รู้แต่ว่า
ค่ะค่ะ
เอออย่างน้อย sentiment เนี่ยของหุ้นเนี่ยมันโอเคแล้วก็ คิว สาม มันไม่ได้น่าห่วง
ค่ะ
เออถ้า คิว สาม มันน่าห่วงก็ก็ไม่อยากมาแนะนำกัน
อ่าได้ อ่าตัวเดียวเหรอฮะพี่กัจจัง
ครับก็เป็นสองตัวแล้วกันช่วงนี้อย่างที่ทีนี้เรียนพี่ม่อนไปครับว่า
ก็คือ จี พี ซี Advance
ตลาด ใช่ใช่ตลาดมันดูเหมือนบวกแต่มันบวกด้วย
อืม
บางกลุ่ม
ทีนี้ถ้าดู SET Index ดูได้ไหมฮะถ้าอย่างนั้นนะ
ผมว่าเซ็ตมันมันก็เหมือนสะท้อนสะท้อนเดลต้า
อืม
เออใช่ไหมฮะเพราะว่าอ่าอันนี้ผมพูดเอาแบบ fact fact เลยนะพี่ม่อนนะ
ค่ะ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 
อันเนี้ยขึ้นมาตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยมัน low ที่ประมาณหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับตรงเนี้ยหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะตีถ้วนๆขึ้นมาสี่สิบจุดตรงเนี้ยนะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยสี่สิบจุดอ่ะโอเคนะจำตัวเลขสี่สิบไว้นิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูเดลต้านะปรากฏว่าเขาก็ขึ้นจากหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมฮะขึ้นมาเกือบเกือบสองร้อยก็เรียกว่าเกือบสี่สิบจุดเพราะนั้นถามว่าเซ็ตขึ้นมาเพราะอะไรครับพี่มนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นอ่ะพี่จะพูดคำว่าตลาดหุ้นไทยมันคือเดลต้า
ถ้า <laughs> ก็ไม่อยากพูดแบบนั้นแต่ว่า
ใช่ไหมคะนักทุนตลาดหุ้นไทยมันคือเดลต้า
<laughs> ไม่อยากพูดแบบนั้น แต่สภาพความเป็นจริงที่เราเห็นอยู่เนาะที่กี้เนี้ยผมโชว์ให้ดูว่าอ่ะเซ็ตขึ้นสี่สิบจุดเดลต้าก็สี่สิบบาท
<laughs> บวกขึ้นมา
มันก็หนีกันไม่พ้นอะว่าเออมันเออมันใช่มันมันบาทละจุดใช่ครับถูกต้องเพราะนั้นมันก็หนีไม่พ้นเหมือนกันแหละฮะที่เราอาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะครับ
จุดละบาทเป็นจุดละบาท อืม อ่า อ่าอ่ามันคือเดลต้ามันคือรู้จักไหม
<laughs>
SET Index มันคือเดลต้า
เออผมว่าถ้าอย่างเงี้ยมัน
สี่สิบ
อืมความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันจะมันจะเป็นยังไงอันนี้อันนี้อันนี้แบบ
ค่ะค่ะ
แอบบ่นบ่นแอบบ่นบ่น
ก็แปลกดีนะประเทศไทยมันก็มีอะไรแปลกๆนะเออมันก็มีอะนะนักทุนนะเออแปลกดีเขาเรียกคุณพระคุณเจ้าช่วยป่ะเนี่ย
<laughs> คุณคุณพระคุณพระเดว
<laughs> ประเทศไทยถ้าไม่มีคุณพระคุณเจ้าช่วยจะไปอยู่ไหนเนี่ยฮะใช่ไหมคะดูเห็นด้วยไหมจ๊ะเซ็ต จะพูดพูดสุภาษิตก็พูดไม่ถูกคิดไม่ออกใครมีคำพูดที่ดีกว่าพี่ม่อนที่น่ารักกับพี่ม่อนคอมเมนต์มาได้นะคอมเมนต์พี่ม่อนนะฮะมันคือเดลต้าอ่ะได้ค่ะพี่กระจัง
คืออย่างเงี้ยความมั่นใจของความมั่นใจของลงทุนอะผมว่ามันจะแปลกๆนะเพราะมันเหมือนว่าเอ๊ะ
เออ อ่าใช่ใช่
ฉันฉันตกลงฉันเล่นอะไรกับกับตลาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
มันก็ เออน่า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 คิดเหมือนกันนะฮะ
แต่มันก็เหนือความคาดหมายประเทศไทยมันเป็นอะไรที่แปลกๆเนี่ยอ้าวแล้วมันขึ้นมาทำไมวะมันไปได้ยังไงเนี่ยมันจะเป็นคำแปลกๆแต่ธุรกิจก็ไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่มีหากินก็ไม่ได้ทำไมหุ้นไทยมันขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็แปลกๆถ้าไม่แปลกก็ไม่ใช่หุ้นไทยนะ
<chuckles> <chuckles> เออ ถูกนะ <chuckles>
<chuckles> เค ซี อี ฮาน่าก็มานะยี่ห้ายี่ห้าอ่ะก็เป็นหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักเนาะพี่กระจ่างเนาะที่ที่ตามตลาด
ใช่ครับ ถ้าใครเก็งกำไรก็ดูกลุ่มนี้ก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าใครแบบสบายๆแบบไม่อยากหวือหวามากเออล้อไปกับงบด้วย
อืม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 
ราคายังไม่ค่อยไปไหนกันก็ดูเดลต้ากับ
ค่ะ อืมอืม
GPSC ครับผม
ได้ได้เขาว่า Advance
ไม่ไม่ใช่เดลต้าโทษทีพูดผิดพูดผิด Advanc
อ่า
<chuckles>
Advance ฮะ เอส ซี ซี ไม่เหมาะกับการลงทุนหรือเหมาะมีนักลงทุนบอกว่าใช่เหรอ Advance เอส ซี ซี เหมาะกับการลงทุนยาว เอส ซี ซี ไม่น่าลงทุนยาวนะ
อืม ไม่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 ใช่เลยครับคือไอ้ปูนใหญ่เนี่ยคือปูนนะแต่ว่าธุรกิจเขาที่ทำกำไรคือเคมีนะฮะ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ไม่เกี่ยวเลย เอส ซี ซีไม่ใช่ธุรกิจแห่งอนาคตไม่ใช่เลย
เอออันนี้ คุณใช่ คุณต้องต้องดูเรื่องของ spread ปิโตรดีๆนะถ้าจะลงทุนปูนใหญ่ครับ
ใช่ เป็นหุ้นเก่าแก่หุ้น เออ business เออธุรกิจเก่าแก่นักลงทุน
ครับ ใช่
แต่ก็ถ้าธุรกิจเก่าแก่มีเงินก้อนสักสามหมื่นล้านไปลงทุนอะไรสักอย่างอ่ะมันจะดีนะนักลงทุนแต่ถ้ามีเงินสามหมื่นล้านแล้วไปลงทุนเหมือนเดิมก็ไม่ได้นักลงทุน
อืม
ขอบคุณค่ะพี่กระจางขอบคุณค่ะเดี๋ยวคำถามหุ้นไปต่อพี่กระจางในช่วงหน้ามัวแต่เม้าท์มอยกันขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
นักลงทุนนักลงทุนตามพี่กระจางในช่วงหน้านะคะนักลงทุนทุกท่านนะฮะคำถาม